เป็นฝ่ายเลือก
หาตัวซีซีมาหน่อย สองตัวล่างเอ้ยสองคนล่างพูดผิด ตัวซีซียืนคำได้ฮะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เกมนี้อ้อยได้นะคีร่าก็ได้
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้
เหลืออีก10 วินาที
แพ้สองเกมแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ตะกี้ติดสายแฟนอยู่แน่เลยกูดูทรงละ
ไม่พี่ไม่ไม่ไม่
ใช่ปะ หรอ
ไม่ไม่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
หรือว่าติดสายแฟนอยู่
ไม่ไม่พี่ไม่
เฮ้ย
โอ้โห
อย่า
หนูดำ
ฟิกทำไมมันไม่มีอะไรเมื่อกี้นะ
ไม่รู้แหละพี่ไปก่อน
โอ้โหเฮียมันมีแค่ดึงกับไอ้ผีเสื้อโง่ๆนะไปฟิกทำไมถ้ามันดึงเข้าป้อมว่าไปอย่าง
ข้าจะสู้เพื่อสิ่งดีงามทั้งหมด
ป่าจบบนนะ ไอเยน่ากูเอาแล้วเยน่าดูเยน่าหน่อย ขึ้นไปบนเยอะ
เกียรติยศแด่ราชาที่แท้จริง
บนสามนะบนเซฟก็ได้
งานไม่อยู่ที่ผมไม่ครับไปประมาณ
จบบอลนะยิงอ่ะ
ไอ้เฮียมันจะดึงพี่ปะไอ้เชี่ยยกอู้ยกไปอย่างสูงไอ้สัตว์เลย เชี่ยกูจะตายห่า เฮ้ย
กูอีกละเหี้ย
ดีดีดี ป่าจบบนนะครับ คีราใกล้จบแล้วน่าจะจบแล้วอะ น่าจะตีเลสเสร็จแล้ว
นี่โดนปิดหรอ
ข้าจะสู้เพื่อสิ่งดีงามทั้งหมด
เรียบร้อยดี
โอ้ไอ้เหี้ยฟิลิปคือหวย
มันเตียวนะ
น่าตายปะ อ้อยมีเลือดปะไม่มีเลือดเลย เสียหมดแล้วนี่
ข้าจะไม่มีวันถอย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดึงละ โอ้คิกฟรีเหี้ย
เทเลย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 เจ็บไม่มีติ เดี๋ยวมาไอ้ยูน่าช่วยตีหน่อยเดี๋ยวคองอ่ะ
ระวังโดนดึงนะไอ้กี้
เกียรติยศแด่ราชา
ไม่อย่าบวกอย่าบวกเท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 
เฮ้ยจะตายนะสวยได้ปะสวย พี่รับอยู่พี่รับอยู่
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเสียหมด
ปราบให้สิ้น
ไอ้เหี้ยพี่จะตายปะ
เออสองว่ะ
ถ่ายมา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 มันลงแล้วไปแล้วนะ
ดึงแล้วดึงแล้ว พี่ลีนะ
ไม่มีอันเตียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ยเหี้ยหน้าเหี้ยหน้าสุด
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ โจมตีป้อมศัตรูเลย ระวังพุ่มไม้ด้วย
พี่ได้ละ
ข้าจะไม่มีวันถอย
ป่านเพิ่งตีบูเสร็จ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เชี่ยแก
บนสองบนสองยังล่างผมล่างนะปะ
บนเคลียร์แล้วนะ
ยังก็ดักอ่ะ ยังไม่ล่างไม่ล่างรอบเล่นอ่ะ เวฟมีเวฟด้วย
เกียรติยศแด่ราชาที่แท้จริง
เวล
มันพับนะมันพับนะ
ขึ้นมา
วาบวาบวาบลงล่างวาบลงล่าง เอ้ยบนโผล่อะยัดได้ปะเฮ้ยสองเองเอาดิ เอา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 หน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ดึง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 มันวาร์ปมา
เฮ้ยพี่รับป้อมพี่รับป้อมไอ้เหี้ยกูรับป้อมยามได้
ออกมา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 
สองแรกหนึ่งผม
ออกไม่ได้ ออกไม่ได้กูรับป้อม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอกเพื่อน
ต้องรับป้อมไม่อ้อยไม่งั้นอ้อยตาย
ถอยก่อน
สวยแล้วสวยแล้ว
เหล่าอัศวินตามข้ามา
เฮ้ย แจ็ครองเท้ากูดาวว่ะ
เอามาแหลมมาเล่นอ่ะนะ
เฮ้ยตายนะ โอ้ฟิก
ฟิกฟิก
แนวป้องกัน
คุมแล้วคุมแล้ว
4 นาที 6 วิ
ศัตรูหายไปแล้ว
เจ็ด
4 นาที6
เฮ้ยเฮ้ย
แม่
ครีปกำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ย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 เดี๋ยวสู้ ฟิกทำไมยังไงก็ตาย
ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
4 6วินะ ไอ้คิซี่6 6 6 4วิ
ล้างสามล้างสาม พี่รับตีบูอยู่
ดึงนะตรงกลางล่างล่างไม่มีคนเคลียร์นะเดี๋ยว ล่างแตก ยีน่าวับล่างได้ปะ
ทันอยู่แล้วเนี่ยไปอยู่แต่กี้เคลียร์ไปนะ
แจ็คไปแล้ว ไม่รู้แจ็คอยู่ไหน
ไม่ทัน
วับวับ
วาบหลังวาบหลัง
ไม่งั้นป้อมแตกไม่งั้นป้อมแตก
โจมตี
สวย
โดนระวังโดนดึงนะเพื่อโดนปิด
โยกเลยโยกคืนเลยโยกกลับเลยโยกกลับเลย ไม่ก็สู้เลนไปเคลียร์ได้แต่ผมเคลียร์กลางให้ เล่นได้ป่ะตรงนั้นอ่ะ
ข้างหลัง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 ดูดิ
ไหวไหมปะ
ซูมซูม
ไหวไม่ไปเดี๋ยวเคลียร์กลางให้
สวยไอ้น้องไอ้ เหี้ยมันทำบุญด้วย
กีฬาอยู่กลาง
ทำบุญด้วยอะไรวะเมื่อกี้
มันเก็บเลือดหลังมาดิเวลาเลือดเด้งอะ
โอ้ยเหี้ยผีต้องกระแทกกูไอ้สัตว์โทษโทษโทษ กีฬาติดหมดละ
ที่ได้เข้ากลางวะนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เหี้ยกูเคยโดนอย่างนี้โดน
คลิปโง่คลิปโง่เดี๋ยวถอยมา ที่ได้เข้าหลัง ที่ได้มีอันตีนะ
มองคีล่าหน่อยมองคีล่าหน่อย
ตายตายเฮ้ยไอ้เชี่ย ตายตาย
Enemy has been defeated.
กลางชนกลางชน
พี่มี passive พี่มี passive รอรับนะ
กันโดนให้
Ally has been
ออกเลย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 
ออกอยู่ออกอยู่เฮ้ยไอ้เชี่ยดึงกูไอ้สัตว์เอ้ย
You have been
ไม่มีสองนะถ้ามีสองทำกำแพงได้อยู่
โจมตี
ยีน่า
โจมตี คริกซี่
อยู่ผมมารับล่างมาเพื่อนดูบอลกันนะ
An enemy has been defeated.
ทีละ4,000 4,000
ออบเจกต์ออบเจกต์ออบเจกต์หน่อยออบเจกต์หน่อย
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
เอาไอ้เหี้ยเอ้า ฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
รับล่าง
เราได้มังกรไปแล้วไงเพื่อน
เอาเหรอ โทษโทษโทษ
เฮ้ย
เอากูไปไหนวะ
โจมตี
อะไรปะเนี่ย
เพื่อสิ่งดีงามทั้งหมด
เฮ้ย เฮ้ยเชี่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 ยมันจะเอาตาย
พี่ซี่ยกไปยังอ่ะพี่ยกยัง
Have been defeated.
เชี่ยแรงจัด ไปสวย ทีละตัวทีละตัว
ระวังระวังกีฬา ไม่ผมไม่มีทะเลนะ
ทีละตีตีเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เยอะว่ะ เคลียร์กลางไว้เคลียร์กลางไว้ เล่นสามข้างก็ได้นะป่าออฟทำข้างอ่ะเล่นสามกลางเลยก็ได้นะ หรือไม่ก็รอทำมิ่งแปดทีอ่ะได้หมด
มึงหาที่ซูมดีๆด้วย
ลุกมาเอาเลยนะ
อย่างซูมซูมอยู่ตอนหน้าแก๊ก
เอาเดี๋ยวดิ
ขี้เกียจกันวะ
ติ๊กจัด
An
เฮ้ยสวยสวยสวย
been defeated.
เฮ้ยระวังแก๊กพี่ไปอยู่พี่ไปอยู่
เอาเดี๋ยวแก๊กถ้าแก๊กเล่นได้นะไม่ตรงกลางอ่ะผมไปอ่ะ หลุดจัด
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
คิซี่คิซี่คิซี่ดูหน่อย
ไม่ถึง
ฟิกฟิกฟิก9 นาที 21 วิ
มีหลัง7 วิ ตีกลางได้ปะ
บีได้นะตรงกลางเอาคลิกเข้าไปหน่อยเอาดิมามามาอยู่มาอยู่
Your team has destroyed a
กีฬาหายกีฬาหาย
เออ
Shut down.
อี ที่เขาดูเกิน
ยีน่ายีน่าย้ายให้หน่อย
ที่เขาไม่ทันวะ
Your team has destroyed a tower.
เออ
Onslaught.
สวย
Double kill.
บนนะ
อ้าวใครเคลียร์กลางเดี๋ยวพี่
โฟกัสออบเจกต์ไปไหนทีนะเพื่อนรอแป๊บ ทำคลิปทำตรงข้ามของก่อน
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยกูซื้อของอยู่เกือบแล้ว
ของได้ปะของได้ปะของได้ปะเซตของหน่อย
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เซตหวานของหน่อย ผมกำลังไป
แทบเลย
ตีเลยตายสองอ่ะตีรอเลยผมไปอยู่
จะนำทางแก่พวกเรา
มันมานะ
เอาดิขายมา พอดึงดึงดึง
เฮ้ยตายนะ คีร่าคีร่าคีร่า
ดูหน่อยดูหน่อยสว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 ย
เฮ้ยคีร่าคีร่าเอาพี่
ล่าหมดแล้วล่าหมดแล้วล่าหมดแล้ว
สวย เทตัวเทตัว
Shut down. Double kill.
กลางเข้าแบบ
ดึงมาดึงมาไม่ใช่รอบเล่นแล้วหมดรอบเล่นแล้ว
ตีได้ปะครึ่งป้อมก็ได้ตาย
หมดรอบเล่นแล้วนะ
เออไอ้เชี่ยเจ็บ
ไปปล่อยล่าง5-4
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กลางสามข้างข้างอย่างละหนึ่งเลยเพื่อนเดี๋ยวผมเล่น
เชี่ยกูยังไม่ได้ถอยเลยไอ้เหี้ยต้องได้ถอยเกมเนี้ย
ปรับตัวแล้วก้าว
ไม่ได้ถอยยืนไม่ไหว
เวทบูได้ปะ
กำลังขึ้นถอยอยู่
โอ้
แก๊กไม่มีฟิกเลยเว้ยเพื่อน
รีเฟกวัยรุ่นเว้ย
เจ็บอะหลังเจ็บ
ขาดอีก 400
เวลน่าจะเอ๊ะ เวลน่าจะรีไม่เก็ตโดนครึ่งหลอด
เบียดบูหน่อยเบียดบูหน่อย
ดูกีฬาหน่อยดูดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ที่โดนเห็นไหม
ดูดูดูอยู่ ตายปะ
Ultimate.
ทำที่อะไรกูอยากที่ตาย
ตาย เอ้ยเหี้ยไม่
เฮ้ย
เออ
ตายขอตายตกใจ
Enemy has been defeated. Your team has
ไม่มีล้างนะ 20 วินะ
อยากได้ที่ไม่มีฟิกอะแก๊กดึงมาแล้วเดี๋ยวผมเอา
ไม่รอนี่ไม่สูงกว่า
ไม่มี ไม่มีสองสลิงว่ะไอ้เหี้ย
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยตายตาย เปิด
You have defeated an enemy.
ออกมานะออกมา
Onslaught.
รับป้อมให้
จบนะจบนะไปโดนล่างนี่จบได้นะ
พาสซีฟพี่แดงง
Your team has destroyed a tower.
มีล้างมีล้างมีล้าง
กาเวียนติกาเวียนติ
Destroyed a tower.
เอ้ยออกได้ปะ
ปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยตายแล้ว
Enemy has been defeated.
พอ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 หมดรอบเล่นแล้ว
Destroyed a tower.
มันเกิดหมดแล้วนะ
เออ ไปดีกู
หมดรอบเล่นแล้วเพื่อนหมดรอบเล่นละ สวยไม่หมดว่ะคลิปมาว่ะเฮีย
จะเล่นเหรอ
โดนดูด
ล้างสวย พอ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 
ออกเลยออกเลยออกเลย
เอากรได้นะ
ไม่มีสร้อยเขียวนะต้องรีบรีบกลับเลยนะ
กลับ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  ดูเทนหน่อยดูเทนหน่อย
ไม่ไหวนี่ก็ต้องหนี
ปล่อยเลยวะปล่อยเลยวะปล่อยเลย
ปล่อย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 ไม่ไปก็ต้องปล่อย
ตรง
จะตายนะ
ดูมาสวย
คีราอะไรสุด
แจ็คลึกจัดเลยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
โอ้
An ally has been defeated.
เฮ้ยบอสใส่ด้วยไอ้เหี้ย
ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่ซ้อนเอาตามหน่อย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 
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมานาไม่มี
An enemy has been defeated. Enemy onslaught.
โอ้
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ปล่อยมานะคลอง12นะ
เจอกลางไวได้ปะกูเล่นอยู่บนอ่ะ
ขอแดงนะ
เอาเลย
มันยังไม่เปิดอ่ะ
เกียรติยศแด่ราชาที่แท้จริง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันไม่กล้าหรอก
ยีน่าสูงนะคีบระวังตานะ
เฮ้ยมันโซนบนหมดนะ อยู่บนหมดเลย
มาหลบด้านหลังข้า
เอาเดี๋ยว
อยู่บนหมดเลยนะแจ็คกี้ใจเย็นนะ
มาแทงหน่อยแทงหลังคลองหน่อย
ข้าจะไม่มีวันถอย
โพหนึ่งอะโพหนึ่งอะ
หายหมด
ดูหน่อยดูหน่อยดูคลอง เซ็ตคลองหน่อยเพื่อนเอาว่างเซ็ตคลองหน่อย
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวเลย
มาหน่อยยีน่าเดี๋ยวมันจะแทงมาเนี่ยไม่ได้ได้ได้
ยกแล้วยกแล้ว
ราบให้สิ้นซาก
พี่ยกเลยใช่ปะ
พุ่มไม้ด้วย
ใช่ เฮ้ย
คิซี่ฟิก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 
เฮ้ยยังมีล้างอยู่นะ ค่อยๆเล่น
ฟิกสองฟิกสองคิซี่ฟิกแจ็คฟิก
ไม่ถึงเลย
ถึงกีฬา
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ดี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  เซตใหม่เซตใหม่
ฟิกสองนะไป สองบัฟได้นะ
เว็บ
เดี๋ยวจะเล่นคลอง
เอ้ยเว็บหน้ามีฟิกมีล้างให้เล่นอ่ะ
ระวัง Abyssal Dragon
ฟิกสอง นะแจ็คฟิกดูดไปแล้วคิซี่ฟิกไปแล้ว
หาเล่นได้
เพื่อนเราไม่อยู่ออกเลย
เฮ้ยกลาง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 
เพื่อนเราไม่อยู่เพื่อนเราไม่อยู่
รวมตัว
ไปกลางเยอะครับ
มาเบอร์สองบัฟเลยได้ปะเราค่อยไปเล่น คลองกันตรงนั้นอะพี่น่าไปคุมคลองตรงนั้นหน่อยได้ปะมันอยู่ล่างหมดอะ พี่ล่ามันจะไปเคลียร์คนเดียวอะ จะได้เล่นวนต่อได้
ผมอยู่ผมอยู่
อยู่แค่เอื้อม
ปล่อยปล่อยปล่อยมันชนไป
กำราบให้สิ้นซาก
เก็บไว้เฮีย พี่ที่ยกเลย
เชี่ยเอ้ยเชี่ยล้างแล้วนะ ดูหน่อย
หมดแล้ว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 แจกล้างแจกล้างดึงมาดึงมาดึงมา
ไอ้เหี้ย แก๊กล้าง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 
Enemy has been defeated.
สวยสวยสวย เฮ้ยเดี๋ยวมา
Down.
เดี๋ยวมาฟิก
10 วินติอ่ะ5 วิ5 วิ5 วิแจ็คคิดที่ยกไปยัง
ยัง รอก่อนนะรอไฟเขียวดีแป๊บ
ไม่ได้เอ้ยไวโอฟิกไวโอฟิก15:40 15:40 ไวโอ
คลิปบนหน่อยดูคลิปบนหน่อย
ศัตรูแล้ว
ปาเซตใหม่เซตใหม่
ไม่ได้ว่ะเลือดน้อยเกินว่ะ
เซตใหม่
ดึงออกก็ได้15:40นะจดให้คนหนึ่งดิ
แด่ราชาที่แท้จริง
ไวโออ่ะ
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
ดาร์กเกิดนะทำแค่เวฟพอ
เซ็ตคองเลยได้ปะสวย ผมจะโผล่บนนะอย่าโผล่ข้างนะ โผล่กลางก่อนเคลียร์กลางก่อนเดี๋ยวผมโผล่บน
ล้าง20แก๊กดึงนะ
ดึงนะตรงนั้นนะ แล้วผมโผล่บนแล้วนะผมโผล่บนแล้วนะ
ล่างอย่าเพิ่งโผล่นะล่างโผล่โดนปิด
เราโดนแทงระวังโดนแทงระวังโดนแทง
ล่างอย่าโผล่นะ เฮ้ยเอาวะ
รับหน่อยรับหน่อยเข้าสวยเข้าสวยรับหน่อยรับหน่อย
รับอยู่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  เฮ้ยคิล่าคิล่าคิล่า
โดนเหยียบดูหน่อย
ไม่ได้ไปติดนะไม่ได้ไปติดนะทำตรงข้ามกล่องนะ
เฮ้ย วัด
Onslaught.
กลับมา ไปต่อ เฮ้ย มีอันตีปะนะ
คลอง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 
เจ้าของก็ได้ปะเอาก่อนไปเอาชัวร์ดีกว่าปะ ไคโลกับไปรีเลยก็ได้แก๊กตัวเดียว เฮ้ยเดี๋ยวมา
ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม
มาดิกูตีกับมึงอยู่นะ
รีนะรีนะผมรีนะ
เฮ้ยยาน่าขายของเหรอ
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
ไอ้ที่ยาน่าของสองชิ้น
ถอย
An ally has been defeated.
ถอย
เอาแดงได้นะเอลสุ
เอาละกูเอาแล้ว
ปล่อยข้างสูงก่อนปล่อยข้างสูงก่อนอย่าไปเคลียร์ เคลียร์เลยเหรอ เพื่อนตายหนึ่งเลยมันบุกไม่ได้อยู่แล้วอ่ะบุกไปมันก็เคลียร์ม่วงฟรี
ปล่อยไว้ปล่อยไว้ปล่อยไว้ปล่อยให้คลิปเคลียร์
เอาแล้ว
โอ้มันเคลียร์ม่วงฟรี
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ล่างปล่อยชนไหมนะ กลางกลางก็ด้วยกลางก็ด้วย คุมเว็บกลาง
รอให้สามทางอ่ะ
บนจะเข้าก่อนนะ ที่คุมเว็บอยู่
เคลียร์พร้อมกันนะเคลียร์พร้อมกันนะ
เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลย
เคลียร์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  โผล่หมดนะเราโผล่สามเลนนะเว้ยระวังโดนแทง
บนเข้าเว้ย
เล่นกลางเลยปะ
เออเหี้ยไปโอแรงจัด
An enemy has been defeated.
ดูหน่อยดูหน่อย ได้หมดได้หมดได้หมด
Destroyed a tower.
ดึงดึง
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
รอสร้อยดีดอ่ะ
คลิปเข้าตัวหน่อยตีก็ตีเดี๋ยวป้อมได้นะคลิปเข้าสองตัวเลย
ได้ปะ
แล้วยังไม่มีอันติ
ตีเลยตีเลยตีเลย
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตีเดี๋ยวป้อมตีเดี๋ยวป้อมเอาแต่ป้อมเลย
ตีกัดเลย เอาดาวคืนมันไปเพื่อ ใช่เยอะจัดในต้นเกมอะ